Idāni tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa parinibbānato paṭṭhāya pañcasattasaṃvassaruttarappañcasatādhikāni dvesaṃvassarasahassāni atikkantāni paccuppannakāravasena visākhamāsassa paṇṇarasamaṃ dinnaṃ vāravasena pana ravivāro hoti. Evaṃ tassa bhagavato parinibbānā sāsanāyukāragaṇanā sallakkhettabbā. Visākhapuṇṇamāyaṃ yo jāto antimajātiyā patto ca abhisambodhiṃ athopi parinibbuto ti. <coughs> สุพระมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้ว 2,506 พรรษา ปัจจุบันสมัย พฤษภาคมพมาส สุรทินที่ 15 อาทิตยวาร พระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉะนี้ กาลบัดนี้จะแสดงพระธรรมเทศนาในวิสาขปุรณมีกถา เนื่องในวันวิสาขปุณณมี เพื่อประดับสติปัญญาของท่านสาธุชนพุทธมามกะตามสมควรแก่เวลา เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือเป็นวันวิสาขะ ซึ่งเป็นวันที่ชาวพุทธถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง เพราะเป็นวันที่ตรงกับวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระบรมศาสดาแห่งเราชาวพุทธทั้งหลาย เมื่อถึงวันที่กำหนดเช่นนี้ พุทธศาสนิกชนต่างก็มาทำการบูชาที่พระสถูปเจดียสถานเป็นต้น ด้วยสักการะวรามิตรมีประทีปธูปเทียนดอกไม้ และด้วยปฏิบัติบูชามีการสมาทานอุโบสถศีล ฟังธรรมและเจริญจิตภาวนา เป็นการบูชาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันสำคัญเช่นวันนี้ เป็นประเพณีโบราณสืบต่อกันมาในสมัยสุโขทัยเป็นราชธานี สมเด็จพระร่วงเจ้าทรงบำเพ็ญณวัดศรีชุมมหาวิหาร ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ทรงนำบำเพ็ญณ วัดราชบูรณะราชวรวิหารเป็นครั้งแรก และต่อมาพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงบำเพ็ญณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ตราบเท่าจนถึงปัจจุบันนี้ วันวิสาขปุณณมี ดิถีเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง เสวยวิสาขนักขัตฤกษ์เป็นอภิรักขิตการ วันมงคลสมัยที่ชาวไทยพุทธมามกะและชาวโลกที่นับถือพระพุทธศาสนา กำหนดว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยที่วันนี้เป็นวันที่สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จประสูติจากพระครรภ์พระมารดา ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ และเสด็จดับขันธปรินิพพานในวันวิสาขปุณณมีเช่นวันนี้ พระประสูติการวันประสูติของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น โบราณกบัณฑิตบันทึกไว้ว่าวันเพ็ญเดือน 6 ปีจอวันศุกร์ก่อนพุทธศักราช 80 ปี ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็เป็นวันเพ็ญเดือน 6 ปีละกาวันพุธก่อนพุทธศักราช 45 ปี เสด็จดับขันธปรินิพพานวันเพ็ญเดือนหกปีมะเสงวันอังคาร ชาวพุทธนับปีนั้นเป็นปีเริ่มต้นพุทธศักราชเป็นต้นมา ถือว่าเป็นเหตุอัศจรรย์ยิ่งนัก ที่วันประสูติวันตรัสรู้และวันเสด็จดับขันธปรินิพพาน มาตรงกันในวันเพ็ญเดือนหก วันที่พระจันทร์เต็มดวงเสวยฤกษ์วิสาขะ ไม่มีศาสดาใดๆในโลกเสมอเหมือน ความอัศจรรย์ทั้งสามที่เกิดขึ้นนั้น เพราะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบำเพ็ญพระบารมีเพื่อความเป็นพระสัมพุทธมาสี่อสงไขยแสนกัป ทรงเพียบด้วยพระคุณนานับประการ สุดที่จะพรรณนาครบถ้วน แต่กำหนดย่อเป็นหลักใหญ่ได้สามประการ คือพระมหากรุณาคุณ ที่พระกรุณาในหมู่สัตว์ทุกชั้นโดยไม่ทรงกำหนดเพศชาติชั้นและวัย พระบริสุทธิคุณทรงความบริสุทธิ์โดยพระชาติกำเนิด อุบัติเกิดในราชสกุล กษัตริย์ขัตติยมหาศาล และตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณก็ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง โดยไม่มีครูอาจารย์ และพระปัญญาคุณทรงพระปัญญาสามารถทั้งคดีโลกและคดีธรรม ในทางคดีโลกทรงศึกษาศิลปศาสตร์ 18 ประการจบสิ้นตั้งแต่พระชนพระชนสันษาได้ 16 ปี ในส่วนคดีธรรมทรงครองเพศฆราวาสอยู่ได้ 29 พรรษา แล้วเสด็จออกบรรพชามหาภิเนษกรม ทรงบำเพ็ญเพียรทางทุกขกิริยาอยู่ 6 ปี และกลับบำเพ็ญเพียรทางจิตจนได้บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้พระอริยสัจธรรมทั้งสี่ประการ คือทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ด้วยพระปัญญาของพระองค์เอง โดยไม่ได้มีผู้ใดแนะนำสั่งสอน เมื่อพระองค์ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็เสด็จออกไปโปรดเวไนยสัตว์ ให้ประพฤติปฏิบัติธรรมะตามที่ได้ทรงบรรลุมรรคผลได้ พระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงนั้นงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง และงามในที่สุด ด้วยข้อเนื้อความและพยัญชนะ พรหมจรรย์ที่ทรงประกาศนั้นก็บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยสิ้นเชิงตลอด 45 พรรษา พระธรรมวินัยที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศแสดงแก่พุทธเวไนยนิกรนั้น ก็มีประมาณมากเป็นอเนกประการ ดังที่พระคันธรจนาจารย์กำหนดไว้ว่ามี 84,000 พระธรรมขันธ์ ยากที่จะพรรณนาได้หมดสิ้น ในโอกาสวันนี้จักได้นำ พระธรรมคำสั่งสอน อันเป็นแกนกลางคือหลักของพระพุทธศาสนา ที่พุทธศาสนิกชนได้สดับได้ทราบจนจำได้ แต่อาจจะยังไม่เข้าใจตามที่เป็นจริง คือไตรสิกขาขึ้นแสดงตามสติและปัญญา ตามสมควรแก่เวลา คำว่าไตรสิกขาแปลว่าธรรมชาติสิ่งที่เกิดโดยธรรม อันควรนำมาศึกษาสามประการ หรือสิ่งที่ควรศึกษาคือนำมาปฏิบัติสามประการ คือศีล สมาธิ และปัญญา ที่ผู้ศึกษาไตรสิกขาดีแล้ว และประพฤติตามปฏิบัติตามไตรสิกขา ย่อมได้รับความสุขทั้งในปัจจุบันและในภายภาคหน้า ตามสมควรแก่ภูมิธรรมที่ตนรู้และปฏิบัติตามโดยแน่นอน คำว่าศีลคือธรรมชาติหรือสิ่งที่รักษากายวาจาให้เรียบร้อย หรือสิ่งที่ช่วยควบคุมกายวาจาให้อยู่ในสภาพปกติ ไม่ให้ประพฤติชั่ว ประพฤติผิด ประพฤติเลวทราม ไม่ให้ประพฤติล่วง ไม่ให้ประพฤติละเมิดข้อห้าม ให้สำรวมกายวาจาให้อยู่ในสภาพเรียบร้อย ไม่ให้ประพฤติทำร้ายลักลวงเท็จหยาบโลนและมัวเมาเป็นต้น แบ่งประเภทเป็นศีลห้า ศีลแปด ศีล10 และศีล227 ในศีลห้า ศีลแปด และศีลอุโบสถ มีคำสมาทาน คือการถือหรือการรับระบุไว้ชัดเจนว่า เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน คือถือและรับบทที่จะพึงศึกษา คือเจตนาเครื่องงดเว้น ข้อที่หนึ่งคือปาณาติปาตา การยังชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงหรือคือการฆ่าสัตว์ ข้อสองอทินนาทานา การถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ คือการลักขโมย ข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจารา การประพฤติผิดในกามทั้งหลาย ในบุคคลที่เป็นต้องห้ามมีฐานะ20ประเภท มีคนที่มารดาบิดาคุ้มครอง มีวงตระกูลคุ้มครองเป็นต้น ข้อที่สี่มุสาวาทา จากการกล่าวเท็จ คือคำที่ไม่จริง ข้อที่ห้าสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา จากฐานที่ตั้งแห่งความประมาท คือน้ำเมา ได้แก่สุราและเมรัย สิ่งมึนเมาทั้งหลาย พระอรรถกถาจารย์อธิบายคำว่าศีลไว้ดังนี้ อวีติกโมสีลัง การไม่ล่วงละเมิดข้อห้าม ชื่อว่าศีล สังวโรสีลัง การสำรวมกายวาจา ชื่อว่าศีล วินโยสีลัง สภาพนำกายวาจาให้วิเศษ ชื่อว่าศีล เจตนาสีลัง ความจงใจตั้งใจงดเว้นจากความชั่วจากบาป ชื่อว่าศีล ปกติสีลัง ปกติกายวาจา ไม่วิการกายวาจา ให้ผิดแผกไปจากธรรมดา ชื่อว่าศีล ศีลเป็นเครื่องประดับให้งดงามทุกคน มิได้แบ่งปันเลือกชั้นวรรณะ เพศและวัย ซึ่งต่างจากเครื่องประดับของชาวโลก มีเพชรนิลจินดา เสื้อผ้าอาภรณ์เป็นต้น มีธรรมภาษิตรับรองอยู่ว่า สีรังอาภรณังเสทัง ศีลเป็นอาภรณ์เครื่องประดับอันประเสริฐที่สุด สีลังโลเกอนุตตรัง ศีลเป็นยอดเยี่ยมในโลก สีลังยาวัชลาสาธุ ศีลสำเร็จประโยชน์จนถึงชราแก่เฒ่า เพราะฉะนั้น ผู้มีศีลปฏิบัติศีลถึงพร้อมด้วยศีล จึงงามทั้งกลางวัน งามทั้งวันนี้ งามทั้งวันในภายภาคหน้า งามตลอดเวลา สวยทั้งชาตินี้สวยทั้งชาติหน้าสวยทุกภพทุกชาติ ในชาติปัจจุบัน ประตูโรงพักประตูศาลประตูคุกไม่เปิดรับผู้มีศีล คงมีแต่ประตูสุขสบายเท่านั้นที่เปิดรับอยู่ ในชาติภพต่อไป จะมีแต่ประตูสวรรค์ประตูนิพพานเท่านั้นที่เปิดรับอยู่ เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงโปรดประทานสรุปศีลอานิสงส์ของศีลไว้ในท้ายว่า สีเลนะสุคติงยันติ คนทั้งหลายจะไปสู่สุคติสวรรค์ได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปดาความถึงพร้อมแห่งโภคะหมายถึงค่าแห่งทรัพย์จะมีได้ก็เพราะศีล ในอรรถกถาประกรณ์วิเศษวิสุทธิมรรค ท่านอธิบายว่า ผู้มีศีลบรรลุถึงกองโภคทรัพย์ เพราะมีความไม่ประมาทเป็นต้น สีเลนะนิพพุติงยันติ คนทั้งหลายจะไปสู่พระนิพพานไปสู่ความดับสนิท ไปสู่ความเย็นสนิทได้ก็เพราะศีล ตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้น พึงชำระศีลให้บริสุทธิ์เถิด ความที่กายวาจาเป็นปกติเพราะศีล ทำให้การอยู่ร่วมกันเป็นปกติสุข การอยู่ร่วมกันเป็นปกติสุขจึงเป็นเกณฑ์วัดผลของศีล เพราะฉะนั้นการกระทำหรือการพูดใดๆ หากไม่ก่อให้เกิดปกติสุขแก่ตนและผู้อื่น พร้อมทั้งทำให้เกิดทุกข์โทษภัย พึงเข้าใจว่า นั่นไม่ใช่ฐานะของศีล ได้แก่ คนกลุ่มนั้นหมู่นั้นไม่มีศีล ศีลมีหน้าที่คุมกายวาจา ซึ่งเป็นพฤติกรรมภายนอกให้เรียบร้อยได้ และเป็นปัจจัยให้จิตใจเย็น ลงสงบลงได้ เป็นอุปการะช่วยให้สมาธิเกิดได้โดยเร็ว สมดังพระบาลีว่า สีละปริภาวิโตสมาธิมหัพพโลโหติมหานิสังโซ สมาธิที่อบรมแล้วด้วยศีลประคับประคองแล้วด้วยศีล ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก เพราะฉะนั้น ในการปฏิบัติธรรมะคือการเจริญพระกรรมฐาน ท่านจึงแนะให้ชำระศีลให้บริสุทธิ์ก่อน หรือให้สมาทานศีลเป็นเบื้องต้นก่อนการปฏิบัติธรรมะ เจริญพระกรรมฐาน เพื่อให้สมาธิเกิดขึ้นโดยลำดับ ศีลจึงเป็นอุปการะแก่สมาธิ หรือจะกำหนดว่าศีลเป็นพื้นฐานเบื้องต้น สมาธิเป็นพื้นฐานที่สองสูงขึ้นตามลำดับก็ได้ สมาธิ คือใจตั้งมั่นดำรงมั่นไม่ฟุ้งซ่านไม่ซัดส่ายไปในอารมณ์ต่างๆเป็นผลเกิดจากเจริญสมถกรรมฐาน ในกรรมฐาน40ประการมีพุทธานุสติเป็นต้น เมื่อผู้บำเพ็ญภาวนาเจริญพุทธานุสติเป็นอารมณ์ จิตไม่สัดส่ายไม่ฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ต่างๆยึดเกาะอยู่ในบทบริกรรมนั้น แม้จะมีเหตุอื่นมากระทบเข้าก็ไม่หวั่นไหว อย่างนี้ ท่านเรียกว่าอัปปนาสมาธิ สมาธิแน่วแน่ ทำให้เกิดสุขสงบแก่ผู้ปฏิบัติบำเพ็ญ ดังที่ท่านสอนนักปฏิบัติภาวนาไว้ว่าการปฏิบัติภาวนาผู้ปฏิบัติทำจิตให้เป็นสมาธิตั้งมั่น แม้จะไม่นานเพียงแค่ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น ก็มีผลไม่ต้องไปอบายภูมิ <coughs> คือไม่ไปเกิดในกำเนิดแห่งสัตว์นรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉาน ผู้เจริญสมาธิภาวนาย่อมได้อานิสงส์ในการเจริญปัญญา เพราะสมาธินั้น ทำให้จิตใจหนักแน่นมั่นคงไม่ลุ่มหลงเหลวไหล ทั้งเป็นอุปการะแก่การเจริญปัญญาภาวนา สมดังพระบาลีว่า สมาธิปริภาวิตาปัญญามหัพลาโหติมหานิสังสา ปัญญาที่อบรมด้วยสมาธิกำกับประคับประคองแล้วด้วยสมาธิ ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก <coughs> ปัญญาคือความรอบรู้ คนที่รู้ทั่วรู้เท่ารู้ทันและฉลาด เป็นผลอันเกิดมาจากปัญญาทั้งสิ้น ปัญญานั้นท่านจำแนกแจกไว้หลายประเภท คือโลกิยปัญญา ปัญญาเป็นไปในทางโลกปัญญาของชาวโลก โลกุตตรปัญญาปัญญายอดเยี่ยมกว่าโลกปัญญาพ้นโลก นิปกะปัญญาหรือเนปกะปัญญา ปัญญารักษาตน ปัญญาเอาตัวรอด สชาติกะปัญญา ปัญญามีมาพร้อมกับการเกิด ปัญญาที่ติดตัวมาแต่การเกิด สุตมยปัญญา ปัญญาสำเร็จเกิดมาแต่การฟัง จินตามยปัญญา ปัญญาสำเร็จเกิดมาจากความคิด ภาวนามยปัญญา ปัญญาสำเร็จเกิดมาจากการอบรม ภาวนาปัญญานี้เป็นปัญญาที่เกิดขึ้นด้วยการเจริญวิปัสสนาภาวนา ปัญญาที่กล่าวนี้เป็นปัญญาที่ท่านประสงค์เอาว่าเป็นปัญญาในไตรสิกขา คือปัญญาความรอบรู้ในสภาวธรรมตามความเป็นจริง เป็นความรู้ที่ใช้ระงับดับทุกข์ได้มีฐานะที่เกิดสืบเนื่องมาจากสมาธิภาวนา ผู้ปฏิบัติสมาธิภาวนามีจิตตั้งมั่น ไม่หวั่นไหว ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ซัดสายไปในอารมณ์ต่างๆ และพิจารณาสภาวธรรมให้เห็นตามความเป็นจริง โดยยกตจะปัญจกกรรมฐานขึ้นมาพิจารณาให้เห็นว่า ผมขนเล็บฟันหนังนั่นแล ซึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้น เปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลาง และย่อยยับดับสลายไปในที่สุด หรือจะยกขันธ์ห้า คือรูปขันธ์กองรูป อันได้แก่ผมขนเล็บฟันหนัง เป็นต้นนั่นแล เวทนาขันธ์กองเวทนา อันได้แก่ความสุข ความทุกข์ ความไม่สุขไม่ทุกข์ สังขารขันธ์กองสังขาร อันได้แก่การปรุงแต่งอารมณ์ เกิดความรัก เกิดความชัง เกิดความต้องการ เกิดความเบื่อหน่าย เกิดความรักใคร่พอใจ แล้วก็เกิดความขุ่นเคืองเครียดแค้น และวิญญาณขันธ์กองวิญญาณ อันได้แก่ความรู้แจ้งอารมณ์ที่ผ่านมา <coughs> ทางทวารทั้งหก อันนำให้เกิดกิเลสตัณหาความทะยานอยาก จิตที่บุคคลอบรมด้วยปัญญา ประคับประคองด้วยวิปัสสนาภาวนา ย่อมพ้นจากกิเลสาสวะได้ สมดังบาลีที่ว่า ปัญญาปริภาวิตังจิตตัง สัมมเดวะอาสเวหิวิมุจจติ จิตที่อบรมแล้วด้วยปัญญา ที่กำกับประคับประคองแล้วด้วยวิปัสสนาภาวนา ย่อมพ้นจากกิเลสเครื่องหมักดองทั้งหลายได้โดยชอบ คือได้โดยง่ายนั่นเอง คุณธรรมสามประการ คือศีล สมาธิ และปัญญา เป็นหลักธรรมความมั่นคงของพระพุทธศาสนา สามารถบำบัดทุกข์ สร้างสันติสุขให้เกิดแก่ผู้ปฏิบัติบำเพ็ญได้ ผู้มีความเร่าร้อนก็ขจัดความเร่าร้อนผ่อนคลาย ความเย็นกายเย็นใจก็เกิดขึ้น ความสุขกายสุขใจก็ตามมา ผู้ที่ฟุ้งซ่านไม่หวั่นไหวไม่มั่นคง คือจะดำรงมั่นไม่ฟั่นเฟือน เป็นเหมือนเสาเขื่อนศิลาน่าชื่นชม ผู้ที่หลงเลอะงมงาย ก็จะรู้ได้ด้วยปัญญาพิจารณาเหตุผล สันติสุข กาย สบายตนก็จะมีเกิดขึ้น ทั้งในปัจจุบันและในภายภาคหน้า สมดังพระธรรมเทศนาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ในสังยุตตนิกายสคาถวรรคว่า สีเลปฏิทายะนโลสัพปัญโย นรชนชายหญิงผู้มีปัญญา ดำรงตนปฏิบัติมั่นอยู่ในศีลสิกขา จิตตังปัญญัญจะภาวยัง เจริญสมาธิและปัญญาอยู่ อาตาปีนิปโกภิกขุ เป็นผู้มีความเพียรเผาผลาญกิเลส มีปัญญารักษาตน เป็นผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสาร โซอิมังวัชเตชตัง เขาผู้นั้นพึงสะสาง ถากถาง กำจัดรกชัฏ คือตัณหาอุปาทาน ความทะยานอยาก และความยึดมั่นถือมั่นเสียได้ ด้วยประการฉะนี้ ท่านพุทธศาสนิกชน พุทธมามกะทั้งหลาย เมื่อถึงวันวิสาขบูชา อันเป็นวันที่ตรงกับวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน แห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้พร้อมใจกันมาสักการะบูชา ด้วยระเบียบดอกไม้ของหอมเป็นอามิสบูชาแล้ว ได้ตั้งใจสมาทานศีล เจริญสมาธิภาวนา โดยตั้งใจสดับพระธรรมเทศนา และเจริญวิปัสสนาปัญญา รู้เห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริง ปฏิบัติอยู่ในไตรสิกขาครบทั้ง3ประการ คือศีล สมาธิ และปัญญา เป็นปฏิบัติบูชาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสรรเสริญว่าเป็นการบูชาอย่างยิ่ง ขออานิสงส์แห่งการบูชาด้วยปฏิบัติบูชานี้ จงเป็นพลวปัจจัยให้ท่านทั้งหลาย ได้ประสบสันติสุข ทั้งกาย ทั้งทางจิตใจ มีปัญญาถากถางกิเลสรกชัด คือตัณหาอุปาทาน บรรลุถึงสุคติสวรรค์นิพพานทุกประการ แสดงพระธรรมเทศนาในวิสาขปุรณมีกถา เนื่องในวันวิสาขปุรณมี บูชาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยุติลงด้วยประการฉะนี้